ประชาชนหลั่งไหลสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้ววันแรก ณ ท้องสนามหลวงเพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิต บรรยากาศเปิดให้ประชาชนเข้าร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุ พระเขี้ยวแก้ว ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงโดยรัฐบาล ระหว่างวันพฤหัสบดีที่ 5 ธันวาคม 2567 ไปจนถึงวันศุกร์ที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ล่าสุดวันนี้ 7 ธันวาคม 2567 ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังณท้องสนามหลวง โดยบรรยากาศวันนี้ยังคงมีประชาชนเข้าร่วมพิธีสักการะเป็นจำนวนมาก ต่างหลั่งไหลกันเข้ามา โดยมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวก มีจุดคัดกรองเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและเป็นระบบ ต่อมาผู้สื่อข่าวได้มีการพูดคุยกับคุณป้าบัว เปิดเผยว่า ตนได้รับข่าวมาจากทางแอปพลิเคชัน TikTok จึงได้เดินทางมากับเพื่อนจำนวน 3 คน โดยอาศัยนั่งรถเมล์มาเพื่อกราบสักการะ พระเขี้ยวแก้วเพื่อความเป็นสิริมงคล และขอให้ชีวิตตัวเองมีความสุขความเจริญ ทั้งนี้หลังจากได้กราบแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขมาก